หนุ่ม ศรรามเคลียร์ชัดปมลาออกหลังอดีตภรรยาโผล่เปิดใจ สืบเนื่องจากกรณีที่หนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ ประกาศผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว ตัดสินใจลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการถามสุดซอย วีคเอนด์ ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่องเนชั่น ช่อง 22 หลังของอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์มาออกรายการซึ่งไม่มีการแจ้งสาเหตุแต่อย่างใดจนหลายคนสงสัยว่าเกี่ยวกับการที่อดีตภรรยามาออกรายการหรือไม่ ล่าสุดหนุ่ม ศรรามได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุออกจากรายการแล้วว่า ต้องเรียนให้ทราบว่าละครที่ออนแอร์อยู่ทั้งวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเพิ่งปิดกล้องไป ที่ออนแอร์อยู่ก็มีถ่ายไปออนแอร์ไป แถมรับเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องมีออกอีเวนต์บ้าง และมีคอนเสิร์ตกลับมาเล่นบ้างแล้ว ก็ทำงานค่อนข้างหนักขึ้น เลยพิจารณาว่าเราทำงานตรงนั้นไม่เต็มที่ เลยต้องขออนุญาต เมื่อถามว่าอดีตภรรยาไปร่วมออกรายการนี้เป็นเพราะเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า หนุ่มตอบว่าไม่ได้ดูทีวีเลยครับ เรื่องงานแต่ละวันไม่ก้าวก่ายกันเรื่องงานอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเทนนี่อินเตอร์เทนช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ